ของเขาแรงจริงๆ ก็ after shock จากเปรี้ยว and the gang ฆาตกรมือฆ่าหันศพที่ทำเอาพี่ตำรวจเจอพิษเซลฟี่มรณะเด้งดึงกันไปแบบไม่ทันได้ร่ำลารายหนึ่งก็พันตำรวจโทฤทธิไกรกาลกลรองผู้กำกับการตมเชียงรายอีกรายก็ร้อยตำรวจเอกธวัชชัยบุญตันล่ารองสารวัตรตมเชียงรายทั้งสองคนถูกย้ายไปเข้ากรุปฏิบัติราชการที่สปกตมห้าชื่อนายตำรวจทั้งคู่อาจจะไม่คุ้นหูแต่คุ้นหน้าแน่นอนก็คนที่ทำหน้าระรื่นถ่ายภาพคู่กับสาวเปรี้ยวนั่นแหละจากที่บิ๊กตำรวจเคยปกป้องว่านี่มันคือจิตวิทยาขั้นเทพที่ทำให้ผู้ต้องหาผ่อนคลายแต่เมื่อสู้กระแสด่ากราดในโซเชียลไม่ไหวก็คดีพลิกให้เหตุผลในคำสั่งว่าภาพที่ปรากฏตำรวจทั้งสองนายส่งผลให้เสื่อมเสียต่อภาพลักษณ์ของสตมและสตช ก็คงจะกะตัดตอนลดกระแสด่าทอวงการสีกากีลงบ้างจริงๆบรรทัดฐานแบบนี้น่าจะเด้งให้หมดนะอย่างพวกนายพลตำรวจที่ปั้นจิ้มปั้นเจอเสนอหน้าทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยก็ไม่น่าจะเอาไว้เหมือนกัน หลังจากนี้ก็ต้องทำใจว่ากระแสอีเปรี้ยวมันก็จะเงียบๆหน่อยคงลดอาการเข็ดฟันของคนบางคนลงได้บ้างไม่ต้องไปบ่นพึมพำว่าไปให้ความสำคัญจนฆาตกรกลายเป็นไอดอลก็ตอนนี้เปรี้ยวเอิญแล้วก็แจ้เข้าสู่กระบวนการฝากขังไปสมทบกับเพื่อนอีกสองคนที่โดนจับไปก่อนหน้านี้ในเรือนจำเป็นที่เรียบร้อยโดยตำรวจจะมีอำนาจขอฝากขังได้สิบสองผลัดผลัดละเจ็ดวันเบ็ดเสร็จรวมแล้วแปดสิบสี่วันความเคลื่อนไหวก็จะมีเพียงการเบิกตัวมาสอบปากคำประกอบการจัดทำสำนวนไม่มีการแห่แหนแต่งแต้มาทำแผนในอารมณ์เหมือนนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกอีกและแต่แฟนคลับแก๊งหั่นก็ไม่ต้องห่วงสาวเปรี้ยวและคณะก็อาจจะมีแวบๆออกมาศาลเพื่อขออำนาจฝากขังต่อให้หายคิดถึงกันได้บ้างว่ากันตามจริงแล้วตื้นลึกหนาบางในคดีฆ่าน้องแอมก็ถูกชำแหละกันไปจนหมดสิ้นสำนวนก็คงจะไม่ลึกลับซับซ้อนอะไรขาเผือกในโซเชียลเนี่ยยังเขียนกันได้เลยด้วยซ้ำแต่ตามปกติพี่ตำรวจเขาก็มักจะใช้อำนาจฝากขังกันเต็ม limit แล้วก็ส่งสำนวนยื่นฟ้องไปตามเรื่องอาจจะขอเลี้ยงไข้ไว้เผื่อมีจังหวะดีๆเอาออกมาห้อยโหนกระแสกันอีกแล้วที่ต้องตามต่อก็ประเด็นขบวนการค้ายานี่แหละที่ประโคมกันมาก่อนหน้านี้ว่าตำรวจขอนแก่นจะต่อจิ๊กซอว์เชื่อมโยงตัวการใหญ่ได้หรือเปล่าหรือจะไปชนต่อแล้วก็ลืมๆกันไปตามสูตรอย่างน้อยก็ต้องไม่ลืมเช็คบิลตำรวจภาคสี่และตำรวจขอนแก่นที่ปล่อยให้ยาเสพติดมันระบาดในพื้นที่ หมดรอบข่าวดังเปรี้ยว and the gang ก็ต้องหันมาดูข่าวอื่นกันบ้างเจ้าของสัมปทานพื้นที่สื่อรายเดิมอย่างนายกตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยังคงกลัวดอกพิกุลจะร่วงไม่ให้สัมภาษณ์เหมือนเดิมมีเกาะกระแสข่าวฮอตติงสื่อเล็กๆว่าไปนำเสนอข่าวแก๊งหั่นศพจนเกินพอดียุ่งอยู่กับเรื่องเดียวเรื่องดีๆเนี่ยหายหมดนายกเขาว่าอย่างนั้นนะทั้งที่ในใจเนี่ยคงจะกระหยิ่มยิ้มย่องหัวเราะ ที่มีคนมาช่วยกลบกระแสข่าวผลงานรัฐบาลแล้วก็สี่คำถามยื้ออำนาจคอสอชอลงได้แล้วนายกก็บอกอีกว่าอย่าไปยกฆาตกรให้เป็นฮีโร่ก็เชื่อค่ะว่าคงไม่มีใครอยากจะยัดทนานให้เมืองไทยต้องมีฮีโร่ให้มันรุงรังอีกรอกก็อีกแค่สามปีที่ผ่านมาสังคมไทยเราต้องหลงอยู่ในลัทธิบูชาคนดีและฮีโร่ก่อนจะมาจับได้ว่าหลงไปบูชาคนดีแล้วก็ฮีโร่เกรดท็อปมิลเลอร์เนี่ยมันก็นานเกินพอแล้ว เรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรนะอาจจะมีข่าวไม่ค่อยดีแต่น่าสนใจไม่น้อยก็กรณีพันจ่าอากาศเอกขนอาวุธสงครามเตรียมไปขายให้ชนกลุ่มน้อยภาคเหนือแต่ด้านเกิดอุบัติเหตุรถตกถนนจนโดนรวบงาน hardcore แบบนี้ผู้รับสัมปทานจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากบิ๊กปูพลตำรวจเอกศิวรารังสิตพรามนกุลรองผบตรที่พอเกิดเรื่องปุ๊บก็บ่ายหน้าตรงไปที่จังหวัดตราดเพื่อสอบสวนด้วยตัวเองผู้ต้องหาบอกว่าเป็นอาวุธที่ซื้อมาจากกัมพูชาเตรียมส่งขายต่อให้ชนกลุ่มน้อยในเมียนมาทำมาสามครั้งและในรอบไม่กี่เดือนที่ผ่านมาพร้อมกับย้ำอีกว่าทำเพียงคนเดียวไม่น่าเชื่อท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่ามีบิ๊กไทยบิ๊กเขมรอยู่เบื้องหลังจนกลายเป็นขบวนการใหญ่โตทางเบื้องบูรพาทิศมานานแล้ว คิดไปคิดมาการที่ทหารหันมาลักลอบขนอาวุธไปขายอาจจะเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาลคอสอชอที่สนับสนุนให้สตาร์ทอัพผู้ประกอบการธุรกิจแนวใหม่รายของพันจ่าอากาศเอกที่จังหวัดตราดนั้นยังไม่เข้าขั้นตีโจทย์เรื่องโลจิสติกไม่แตกก็เล่นเสี่ยงขนของไปส่งลูกค้าเองจนเกิดเรื่องมันต้องแบบนี้แบบสิบเอกธนากรบุญการทหารสังกัดกองพันทหารช่างที่หนึ่งรักษาพระองค์กรมในกทมนี่แหละขโมยยุทธภัณฑ์ทั้งอาวุธระเบิดเครื่องกระสุนออกจากคลังแสงตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งทางออนไลน์แล้วก็จัดส่งผ่านบริษัทเอกชนแหม่ตีโจทย์แตกเพราะเลือกสินค้าต้นทุนต่ำแถมมีสต็อกของไม่ต้องเช่าโกดังซึกด้วยแล้วก็ยังรู้จักใช้ระบบโลจิสติกให้เป็นประโยชน์ทำมากว่า ยี่สิบ ครั้งส่งของถึงมือลูกค้าไม่เคยพลาดนี่ถ้าไม่โดนจับได้ซะก่อนอาจจะเขียนแผนธุรกิจไปยื่นขอกู้แบงก์รัฐผ่านฉลุยส่วนที่เรื่องแดงขึ้นมาเนี่ยก็แดงที่ปลายทางเมื่อมีผู้แจ้งว่าพบระเบิดสังหาร เอ็ม หกสิบเจ็ด เอ็ม ยี่สิบหก แล้วก็เครื่องกระสุนบรรจุอยู่ในกล่องพัสดุที่ศูนย์ส่งสินค้าของบริษัทเอกชนจนขยายผลมาถึงตัวนายทหารที่ว่าโดยสารภาพว่าทำมากว่า ยี่สิบ ครั้งมันก็สะท้อนถึงความหละหลวมในการควบคุมตรวจตรายุทธภัณฑ์ของกองทัพโดยเฉพาะในยามที่มันมีการก่อเหตุวินาศกรรมสร้างสถานการณ์ไม่หยุดแบบนี้ก็ไม่แปลกหรอกที่ทางบิ๊กเจี๊ยบพลเอกเฉลิมชัยสิทธิสารผบทบและบิ๊กแดงพลโทอภิรัชต์คงสมพงษ์แม่ทัพภาคที่หนึ่งถึงควันออกหูกันเป็นแถว